ทำให้เขาคิดว่าเราคือที่หนึ่งในชีวิตโดยหาคนมาแทนที่ไม่ได้อีกแล้วคนจะไม่หมดรักจะไม่ไปจากคุณจะยื้อคุณเอาไว้จะดึงคุณเอาไว้สาเหตุมันเป็นเพราะว่าคุณทำให้เขาคิดว่าเราคือที่หนึ่งในชีวิตที่ไม่สามารถหาใครมาแทนที่ได้อีกแล้ว เหมือนกับหลายๆคนวันนี้ที่ยังอยากได้แฟนเก่ากลับมาเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครแทนที่แฟนเก่าของฉันได้อีกแล้วแม้ว่ามีคนดีๆเข้ามาจีบหลายคนก็ไม่เอานะครับจะเอาแต่คนนี้คนเดียวสาเหตุมันเป็นเพราะแฟนเก่าทําให้คุณคิดว่าเขาคือที่หนึ่งในชีวิตแล้วอะไรล่ะถึงทําให้เขาคิดว่าเราคือที่หนึ่งจำไว้นะครับถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของคนไม่ได้คนจะไม่เลือกต้องแชร์เก็บไว้เลย แล้วครูความเวลาสอนลูกศิษย์นะครูความสอนต้องขาดอ่ะไม่ใช่สอนให้พยายามไปงอ้อไปตือ้อต่างๆไม่ใช่มันเริ่มตั้งแต่ไม่เซ็ตเลยถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาไม่ได้เขาจะไม่เลือกจิตวิทยาการขายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าขายของขายสินค้าขายอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้าไม่ได้เขาไม่ซื้อถูกขนาดไหนจัดโปรขนาดไหนแถมขนาดไหน ไม่ซื้อครับถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของคนไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจของคนได้มันมาจากอะไรครับการพูดการที่จำไว้นะคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจของคนได้คือการพูดสั่งสมองคนมักจะเข้าใจว่าการที่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้นั้นต้องพิสูจน์ด้วยการกระทําแต่ผู้คนม,มีความลับจะบอกครับว่าพูดพูดแล้วเออมันมันดูดีคําเนี้ย พิสูจน์ด้วยการกระทําสิด้วยนะต่างๆแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคนเราใช้เรปทิเลียนเบรนในการดำเนินชีวิตคือเราใช้สมองคิดเร็วไม่ว่ามีเรื่องอะไรก็ตามแต่เข้ามาในหัวของเราสเต็ปที่หนึ่งมันจะต้องผ่านสมองคิดเร็วก่อนถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องหนัก,นกๆเครียดๆจริงๆเนี่ยมันค่อยส่งไปให้สมองเหตุผลแต่สมองส่วนนี้ยมนุษย์จะไม่อยากใช้ครับ มันจะผลักให้สมองเลขาก่อนไปในแรกครับคือสมองคิดเร็วซึ่งสมองมนุษย์ส่วนนี้ครับถ้าสมมุติว่าคุณเอาฝ่ามือเนี่ยนะครับมาดันที่หน้าผาคุณจะกลั้นหายใจโดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นสมองเหนื่อยง่ายเพราะงั้นคิดเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับมั่วครับสมองส่วนนี้มันชอบคิดอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นช็อตเทอมไม่ใช่ลองเทอมคือชอบอะไรก็ตามแต่ง่ายๆสั้นๆเร็วๆ ไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันระยะยาวต้องพิสูจนานๆานไม่ชอบเพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะทําให้เราเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้นั้นการพิสูจน์ในระยะยาวถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละแต่ในระยะสั้นได้เร็วที่สุดคือการใช้คําพูดซึ่งได้ผลปุบป,ปรับทันใจเดี๋ยวนี้เลยแต่สาเหตุเป็นเพราะการที่เขาหมดรักมันเป็นเพราะคุณพูดไม่เป็นแต่ใช้การกระทําการพิสูจน์ตัวเองในระยะยาว ให้เขาดูแต่ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยครับอันนี้พูดตรงๆนะนะครับสำหรับเรารู้จักกันมานานคุณสังเกตไหมคนที่พูดเป็นส่วนใหญ่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมากกว่าคนทำงานเก่งแต่พูดไม่เป็นลูกที่พูดไม่เป็นเนี่ยมักจะได้ทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่น้อยกว่าพี่สาวคนโตที่พูดเป็นรู้มากนะครับจะได้สมบัติมากกว่าเสมอครับ ตรงั้นเนี่ยการเป็นที่หนึ่งในใจของคนมันคือการพูดเออและการพูดอะไรบ้างอะ่ะต้องพูดยังไงบ้างครับหนึ่งจุดหนึ่งครับคําพูดในลักษณะของการพูดสนับสนุนสิ่งที่ชอบไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไปผู้คมเนี่ยเเป็นที่ปรึกษาคนเป็นหลวงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับในช่วงสี่ห้าปีมานี้เนี่ย,คน,นค,ยคนเป็นหลวงมาปรึกษาผู้คเยอะมากคนเป็นหลวงมักจะบอกแฟนว่า ทำอันนี้สิดีทำอันนี้ไม่ดีเอ้ยคุณจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนทาไมหรือว่าคุณจะออกไปพบปะสังสรรค์ทำไมหรือว่าคุณจะออกไปข้างนอกทําไมทาไมคุณไม่อยู่ที่บ้านนะทําไมคุณไม่รดน้ำต้นไม้ทาไ,ไ,ไมคุณไม่ทำหนึ่งสองสามสี่ล่ะทาไมคุณไม่ทําเขากำลังบอกว่าทําไมแฟนไม่ทําสิ่งที่ถูกต้องพูดสนับสนุนสิ่งที่ชอบแล้วคนจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่หายากเพราะอะไรครับเพราะคนเรามักจะถูกเพื่อนอันนี้สําคัญนะ คนเนี่ยครับมักจะถูกเพื่อนเนี่ยเถียงครับมักจะถูกพ่อแม่เนี่ยนะครับสอนหรือแนะนำโดยความคิดของพ่อแม่ครับมักจะถูกคนรอบข้างเนี่ยหักล้างความคิดหรือเป้าหมายครับเวลาที่เอ้ยเขาประกาศเป้าหมายเนี่ยคนอื่นเอ้ยมึงทำได้หรือเปล่าเอ้ยบ้าไปแล้วเว้ยเว้ยไม่ใช่เว้ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นผมคือไม่ไม่มีใครยอมรับความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเพราะงั้นเนี่ย คนเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนี้ครับคนมักจะหักล้างความคิดของเราอยู่เสมอชีวิตของพวกเราก็าเช่นเดียวกันเวลาไปพูดอะไรกับใครก็ตามแต่คนอื่นจะบอกว่านี่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ทำไมไม่ทําอย่างนั้นทำไมไม่ทำนีน้มันเป็นปมภายในของทุกคนคแต่เวลาที่เราบอกว่าอ๋อสิ่งที่คุณชอบเนี่ยฉันสนับสนุนถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันเอ่อเป็นเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวก็สนับสนุนครับสิ่งนี้เนี่ย มันทําให้คนรู้สึกว่าอันนี้ความลับนะครับเ,เขาจะรู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อเขาเขาจะรู้สึกว่าเราเน <c oughs> ี <medi> ่ยอยู่ฝ <sven tweeting> ่ายเดียวกันกับพอเขารู้สึกว่าเอ้ยเราเกิดมาเพื่อเขาเขารู้สึกว่าเราเราอยู่ฝ่ายเดียวกันเนี่ยอีกฝ่ายจะไม่ตั้งกําแพงหรือมันจะไม่มันมันจะไม่มีอีโก้ขึ้นมาแต่คู่รักที่เริ่มที่จะมีอีโก้กัน มีกำแพงซึ่งกันและกันคือคุณมักจะบอกว่าทำไมคุณไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องทำไมคุณคุณถึงไม่ทำแบบนั้นทำไมคุณถึงไม่ทำแบบนั้นไม่ใช่วิธีการพูดคืออ๋อคุณชอบอันนี้เหรอเดี๋ยวฉันหา,าให้เพิ่มหรือเดี๋ยวฉันหาข้อมูลให้เพิ่มหรือทำอะไรก็ได้ครับที่มันสนับสนุนสิ่งที่เขาชอบครับเพราะมันจะทำให้คนเริ่มตั้งกำแพงกับคุณและอันนั้นแหละมันเริ่มป็นจุดเริ่มต้นที่คนเริ่มอยากเอาชนะคุณมากขึ้นบางคนอยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว บางคนอยากเลี้ยงปลามันความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่เรามีคือคู่รักเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรครับสนับสนุนซึ่งกันและกันไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะห้ำหั่นประหัตประหารถกเถียงกันตลอดเวลาวิธีการทําให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสังกิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ7590บาทครับคุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ชั้นขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับโปรพิเศษของวันนี้990บาทปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้าย เท่านั้นคุณต้องแคปเจอร์แล้วส่งไปที่ไลน์แอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ